วันนี้เราจะมารีวิวแมว ไม่ใช่ ไม่ใช่ วันนี้เราจะมารีวิวที่นอนพองลมกันค่ะทุกคน
Wow.
เหตุมันเกิดจากว่าเมื่อทริปที่แล้วอะที่เราไปนอนในรถกันนะคะทุกคน รู้สึกว่าไอ้ topper ที่เราเตรียมไปอะมันแข็งค่ะทุกแข็งค่ะทุก คน คือนอนแล้วเราแบบเรียกว่าปวดหลังอะค่ะ วันนี้เราก็เลยลองสั่งที่นอนพองลมมาจากในแอปส้ม แล้วเดี๋ยวเราจะมารีวิวให้เพื่อนๆ ดูไปพร้อมกันเลย ว่าเจ้าที่นอนที่เราสั่งมาเนี่ย มันจะช่วยให้เรานอนนุ่มได้ไหม นี่วันนี้น้องเขามาขอถ่ายด้วย นี่คือตัวนี้เลยตัวนี้ตัวนี้ นี่อ่ะเอาไงจะช่วยแม่มีเปิดไหม อ่ะเดี๋ยวเรามารีวิวพร้อมกันเลยนะคะทุกคน หางออกไปเดี๋ยวโดนนะหางอ่ะ นี่ เราสั่งของ ตัวนี้มาเลยค่ะทุกคน นี่เรามาเปิดพร้อมเพื่อนๆเลยนะ ยี่ห้อ AORAN โองแลนหรือเปล่า ยี่ห้อโอแลนเราเรียกว่าโอแลนแล้วกันไม่รู้ยี่ห้ออะไร แต่ว่าเราอะไปดูในรีวิวมา ซึ่งไอตัวเนี้ยเราว่าจากในรีวิวนะ มันค่อนข้างโอเคค่ะทุกคนเพราะว่าเขาบอกว่าหนาถึง 5 เซนเลยนะ แล้วก็ ตัวพองลมตัวเนี้ยก็คือมันสามารถที่จะใช้ปากเป่าก็ได้ หรือถ้าเพื่อนๆมีตัวสูบลมเราก็สามารถใช้ตัวสูบลมนั้นได้นะคะ ทุกคน นี่เรามารีวิวกันพร้อมกันเลย ของเพิ่งมาเมื่อเช้าเลยค่ะทุกคน ก็อันนี้นะคะ นี่ ขนาดประมาณนี้เบาค่ะทุกคนไม่หนักเลย แล้วก็แกะยังไง อ๋อ เป็นเหมือนยางยืดค่ะ อ๋อ มันแค่งับมาเฉยๆ อันนี้ก็จะเป็น น่าจะเป็นอะไหล่ไว้สำหรับเผื่อลมรั่ว คิดว่าใช่นะทุกคน มา เดี๋ยวลองมาเปิดพร้อม เรามากางพร้อมกันเลยดีกว่าค่ะทุกคน เอา ดูมัน ดูมัน ไม่ใช่ที่ฉี่ อะไรเนี่ย แมวใครเป็นอย่างนี้บ้างคะทุกคน เนี่ย มันเห็นอะไรที่เป็นแบบ กะละมังกะละมัง หรืออะไรที่เป็นแบบ เขาเรียกว่าอะไรอ่างอ่างอะค่ะทุกคน มันเล่นหมดเนี่ยแบบเนี้ยแบบเนี้ยอย่างเงี้ย เขาก็ฉี่ แต่ไม่รู้อาจจะเป็นเพราะว่าเขาบอกว่ามันน่าจะเป็นช่วงของเขาเรียกว่าอะไรอะ เขาเรียกว่าแม
A few moments later.
วมันเหงาเหงา เหงา มันน่าจะเหงาค่ะทุกคนเพราะว่าเราก็ยังไม่ได้ทำหมันเขาไงแต่เขาบอกว่าถ้าจะให้หายอาการเนี่ยคือต้องเอาเขาไปทำหมันไม่รู้จริงไหมคะสำหรับทาสแมว ว่าเราควรเอาน้องไปทำหมันไหมเพราะว่าช่วงนี้น้องฉี่ส่งบ่อยมากเนี่ยไอตัวนี้เลย ดูสิเนี่ยเราจะมารีวิวมันก็ไปแย่งซีน อ่ะเรามาเริ่มกันที่ตัวนี้ต่อนะคะทุกคน ก็ที่เราสั่งมานะมันจะเป็นลักษณะของไซส์นอนได้2คนนะคะทุกคนอุ้ยผ้าหนาใช้ได้นะทุกคน นี่ ก็อันไหนหน้าไหนหลังเนี่ย ถูกไหมหน้าหลัง อันไหนหน้าไหนหลัง น่าจะใช่แหละ ก็ น่าจะประมาณถ้าเทียบก็น่าจะประมาณเกือบ5 ฟุตได้นะคะอ๋อนี่ผิดด้านผิดด้าน ยี่ห้อมันน่าจะอยู่ด้าน หน้า นี่ค่ะทุกคน นี่ซึ่งตัวนี้นะน่าจะต้องเป่าลมทางนี้นะคะทุกคน แล้วเขาก็มีด้านหมอนด้วยนะนี่มีด้านหมอนเป็นด้านหัว ก็คือเราจะเป่าก็ได้ไม่เป่าก็ได้ก็คือถ้าเราไม่ได้เอาหมอนมาหรือเราจะใช้ตัวนอนตัวนี้เราก็เป่าได้มันเหมือนมันเป่าแยกจากกันนะ ที่รู้เยอะไม่ใช่อะไรเพราะเราดูรีวิวมาแล้วอ๋อเปิดปุ๊บ เหมือนลมมันเข้าเลยค่ะทุกคน อ๋อมันพอง
Wow.
อ๋อมันพองเองค่ะทุกคน มันพองเองเลยเหมือนเราต้องหมุนน่ะ เหมือนเราต้องหมุนนะ อ๋อนี่ไงมันพองเองเลยได้ยินเสียงไหมคะ อย่านะอย่านะ อ๋อมันพองเองค่ะทุกคน เฮ้ยมันเยี่ยมมากเลย เราต้องเป่าเพิ่มไหม แต่เราได้ยินเสียงเหมือนมันพอง ได้ยินเสียงเหมือนลมมันเข้าอะค่ะทุกคน แล้วถ้าเราต้องการเอาลมออกอะนะ แล้วถ้าเราต้องการเอาลมออกล่ะ เราต้องรีบ
โอ้ยเพิ่งขึ้นให้มันพองก่อน3 นาที
งั้นแสดงว่า อ๋อรู้สึกว่าในโฆษณาเขาบอกพองลมภายใน3นาทีนะคะทุกคนก็แสดงว่าเราไม่ต้องไปเอาปากเป่าหรือใช้เครื่องเป่าเลยก็คือมาถึงเราก็หมุนหมุนไอ้ตัวจุก2จุกนั่นนะคะเสร็จแล้วเนี่ยลมมันก็เข้าเองอัตโนมัติเลยเนี่ยถ้าไม่รู้เพื่อนๆได้ยินเสียงหรือเปล่า เนี่ยลมมันเข้าเองอัตโนมัติเลยนะคะทุกคนภายใน3นาทีก็ แต่ถ้าจะให้ดีเราว่าใช้ปากช่วยเป่าหรือใครมีที่สูบลมก็สูบไปเลยดีกว่าค่ะทุกคนเพราะว่ามันจะพองไวขึ้นมากแล้วก็ตัวที่นอนมันจะแน่นนอนสบายกว่าค่ะเราต้องการให้มันพองไวขึ้นเราก็สามารถใช้ปากเป่าแบบนี้ได้เลยค่ะทุกคน เฮ้ยมันพองไวมาก ตอนแรกเราคิดว่ามันต้องเปิดเองแล้วให้มันพองแต่พอเราเอ้ยมันช้าจังเราเลยลองใช้ปากเป่าเพิ่มค่ะทุกคนเนี่ยอย่างเมื่อกี้เลยเนี่ยก็คือเราเนี่ยเราไม่ต้องเตรียมอุปกรณ์เป่านะเราใช้ปากเป่าได้เลยค่ะทุกคน เป่าแบบง่ายๆเลย ประมาณ10ทีอะ10ที นี่เอ้ยมันพองขึ้นเยอะเลย เฮ้ยหนานี่ทุกคนที่เราสั่งมาเนี่ยคือเป็นขนาด5เซนนะคะทุกคนเนี่ย5เซน5เซนไหมก็น่าจะถึง5เซนอยู่แหละ หนาค่ะทุกคนเมื่อกี้เราก็รอว่าเมื่อไหร่มันจะพองสักที เราก็เลยลองไปเนี่ยลองเป่าดูสุดท้ายเนี่ยค่ะทุกคนมันพองขึ้นมาเลยค่ะทุกคน นี่อันนี้ก็เป็นหมอนก็คือถ้าเรามีหมอนเองเราไม่อยากจะใช้หมอนของมันเราก็ไม่ต้องเป่านะคะทุกคนแต่ถ้าเราไม่มีหมอนมาเราก็เป่านะคะทุกคนนี่หรือถ้าเราใช้ปากเป่าล่ะ
นุ่มเลย
มันจะยากไหม อุ้ยได้อยู่ทุกคน อุ้ยได้อยู่ทุกคนแต่ว่าโคตรเหนื่อยแล้วอะเหนื่อยแล้วอะ โหมันได้อยู่ทุกคน อันนี้เราเป่าแบบเป่าเป็นตัวอย่างให้เพื่อนๆดูนะแต่ เราใช้ปากเป่าได้ตัวนี้นี่อันนี้เราเป่าแบบนิดเดียว
ทีแรกกะว่าจะเป่าคร่าวๆเราว่าเราเปลี่ยนใจเราเป่าแบบให้สุดเลยดีกว่าจะได้รู้ว่ามันนอนสบายไหมให้เพื่อนๆดูเลยดีกว่าเราก็เลยตัดสินใจเป่ามันให้เต็มเต่งแบบเงี้ยอีกรอบหนึ่งค่ะทุกคน
อ๋อเออเออ เออเออ ปิดปิด
ลมมันตีย้อนเข้าปากลมมันตีย้อนเข้าปาก โอ้ อุ้ย
พองเลยนี้
เต่งเลยค่ะทุกคน
เนี้ยได้ป่ะ
อันนี้เราก็ใช้ปากเราเป่าเองได้ค่ะทุกคนหรือถ้าใครเป่าไม่ไหวก็ถ้ามีที่สูบลมไอ้พวกสูบลูกโป่งก็น่าจะเอามาสูบได้นะทุกคนแต่ถ้าเกิดเอาจริงแล้วลมมันแค่นี้เองค่ะทุกคนก็ใช้ปากเป่าเองก็ได้นะคะใช้ปากเป่าเองก็ได้นะคะ อ่ะ นี่นอนสบายไหมเฮ้ยน่าจะสบายอยู่นะเดี๋ยวเราลองนอนหนุนหัวดูนะทุกคน ชึบเฮ้ยเฮ้ยใช้ได้ใช้ได้ ใช้ได้เลยอะ ใช้ได้เลยอะคือไม่ต้องเตรียมหมอน ทุกคน ไอที่นอนอันเนี้ยเราไม่ต้องเตรียมหมอนนะคะไม่ต้องเตรียมหมอนให้เกะกะรถแล้วก็ตรงนี้เฮ้ยนุ่มขนาดนี้มันยังขึ้นไม่สุดนะ เฮ้ยถือว่าผ่านค่ะโอเคค่ะทุกคน ใช้ได้ใช้ได้ ยี่ห้อนี้เลย AORAN เราเอาตัวเนี้ยที่เราคิดไว้นะก็คือเราจะเอาที่นอนพองลมของเราอันเนี้ย ไปวางไว้บน ท้ายรถของเรา เสร็จแล้วเราก็จะเอา topper ของเราที่รอบที่แล้วที่เรานอนแล้วมันบางแล้วมันปวดไหล่ปวดหลังอะมาทับมันอีกทีนึง ทีนี้เราก็จะนอนสบายๆเลยค่ะทุกคน เราต้องเช็คสินค้าก่อนนะคะ ทุกคน เผื่อถ้าสินค้ามีรั่วมีแตกไง เราก็สามารถที่จะกดคืนสินค้าให้กับร้านค้าได้เลยนะคะ ทุกคน อันนี้เราสั่งมาจากในแอปส้มนะคะ ทุกคนราคาหลักร้อย ก็จะประมาณนี้นะทุกคนสำหรับการรีวิวที่นอนใหม่ของเราที่เราจะเอาไปนอนในรถกัน ซึ่งอย่างที่เราบอกเราขอแก้ตัวจากทริปที่แล้วทริปที่แล้วที่เราไปนอนในรถทริปแรกของเราอะเราอยากจะบอกว่า topper ของเรามันบางมาก แล้วเรานอนแล้วเรารู้สึกเราปวดหลัง เราก็เลยสั่งไอ้เจ้าตัวนี้มา แล้วเดี๋ยวเราจะเอาไป test กับทริปต่อไปถ้ายังไงอ่ะเพื่อนๆต้องกดติดตามเรานะว่าเราอ่ะจะใช้ไป test ที่ไหนกันไอ้ตัวยุ่งไหมแล้วคือเราจะไปใช้ test ที่ไหนกันแล้วดูซิว่าทริปเนี้ยเราจะนอนนุ่มสบายไหมแล้วก็สินค้าที่เราสั่งมานี้นะอยากให้เพื่อนๆดูนะ มันหนามากนะคะ ทุกคน หนามากค่ะทุกคน ก็ตัวนี้นะถ้าใครสนใจนะ เดี๋ยวเราจะแปะลิงก์ไว้ให้แล้วกัน แล้วก็ไปกดสั่งกันได้นะคะ ที่แอปส้ม ก็ยังไงอ่ะอย่าลืมติดตามออยมี่พาลุยไว้นะว่าเราจะพาทุกคนอ่ะไปเที่ยวและนอนในรถที่ไหนกันต่อกับเบาะใหม่ตัวนี้นะคะ ก็ถ้าชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ แล้วก็กดติดตามช่องออยมี่พาลุยไว้ด้วยนะคะ ทุกคนแล้วเดี๋ยวเราจะมีอะไรรีวิวใหม่ๆมา ให้เพื่อนๆดูกันอีก แล้วเราจะพาเพื่อนๆไปเที่ยวที่ไหนก็ติดตามกันไว้นะคะ ไปแล้วค่ะ ก็วิธีการไล่ลมนะคะ ทุกคน อันนี้เราก็จะเอาลมออกแล้ว วิธีการไล่ลมก็ไม่ยากเลยค่ะ ทุกคน แค่เพียงเราปรับ เราแค่ขันไอตัวจุกเนี้ยค่ะ เนี่ยให้มันเปิด เสร็จแล้วเราก็เนี่ยนอนกลิ้งไปกลิ้งมากลิ้งไปกลิ้งมาเนี่ย ลมมันก็ออกแล้วค่ะ ทุกคน นี่ ง่ายมากเลยค่ะทุกคน